งั้นไล่เรียงมาก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ คุณหมอค่ะ
ครับผม
ยังจะเป็นพรรคขนาดย่อมต่อไปนะคะ
ครับผม
ค่ะมีมีท่าว่าจะไปเป็นพรรคใหญ่แบบทางไหนไหมคะ
เรายังมีจุดยืนนะครับในส่วนของพรรคเราก็คือเราขอเป็นพรรคอันดับสามแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนของทางการเมืองของประเทศได้นะครับเราก็ยังยืนหยัดว่า ถึงแม้ว่าเราจะเจอปัญหาหลายๆอย่างเกี่ยวกับพรรคนะครับแต่ว่าเรายังเชื่อมั่นว่าในความเป็นพรรคอันดับสามสามารถเปลี่ยนแปลงการเมืองไทยให้ไปสู่การเมืองที่ดีขึ้นการเมืองที่สู่จุดปรองดองได้ในอนาคตได้นะครับ
แล้วแต่ว่าใครเกี่ยวสำเร็จนะคะ
ผมคิดว่าแนวทางทางการเมืองของแต่ละพรรคมีแนวทางนะครับแต่ของในส่วนของพรรคเราเรามองที่ว่าความถูกต้องเหตุผลถึงแม้เราจะเป็นเสียงข้างน้อยในสภาแต่เรายังยืนหยัดในส่วนของความถูกต้องเสียงข้างน้อยก็คงจะมีเสียงที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาระบบการเมืองต่อไปในอนาคตได้
ค่ะ งั้นถามคุณหมอในมุมของคนที่ต้องทำงานการเมืองเลยนะคะการขับเคลื่อนหลังจากนี้ต่อไปสถานการณ์ ของพรรคการเมือง การใช้กลไกของรัฐสภาจะเปลี่ยนไปไหมคะ
ในส่วนของพรรคการเมืองใช่ไหมครับ
ใช่เรียนพูดแบบนี้นะคะคืออาจจะมองได้ว่าการใช้รัฐสภา สำคัญน้อยลง หรืออาจจะมองได้ว่ารัฐสภาก็สำคัญพอๆกับเวทีนอกสภาหรือเปล่าคะ
ในส่วนของเรานะครับนะถึงแม้เราจะเป็นเสียงข้างน้อยจำนวนปริมาณของสสมีน้อยเสียงที่ยกมือในสภามีน้อยแต่เรายืนหยัดในส่วนของความคิดเห็นทางด้านการเมืองเราต้องมีจุดยืนในทางการทำการเมืองนะครับในส่วนของพรรคเราว่าถ้าในส่วนที่เห็นต่างกับฝ่ายค้านเราถึงแม้เราจะเป็นฝ่ายค้านแต่ถ้าเราเห็นว่าฝ่ายค้านบางครั้งคิดอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดเราก็จะมีจุดยืนในส่วนของพรรคของเราที่เราจะยืนหยัดในความถูกต้องหรือบางครั้งเราเห็นว่าฝ่ายทางรัฐบาลทำไม่ถูกเราก็จะยืนอยู่ข้างฝ่ายค้านบางครั้งรัฐบาลทำถูกในบางเรื่องเราก็จะยืนอยู่ในข้างของรัฐบาลเพราะฉะนั้นเราเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองมากกว่าครับเราคงไม่ได้บอกว่ามีการมาคุยกันในส่วนตัวแต่เรายังยืนหยัดในความถูกต้องเพราะว่าเราถือว่าเราเป็นเสียงหนึ่งของประชาชนนะครับ
ถ้าคุณหมอไม่พูดในนามพรรคนะคะคุณหมอพูดในนามการการทำงานการเมืองคุณหมอคิดว่าตอนนี้สภายังสำคัญที่สุดในบริบทการเมืองของเมืองไทยตอนนี้ไหมคะ
ผมยังคิดว่าในส่วนของผมนะครับนะเรายังคิดว่าสภาเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการพัฒนาการเมืองต่อไปในอนาคตหรือว่าการทำงานการเมืองเพราะว่ามันเป็นเวทีหนึ่งของตัวแทนของประชาชนในการที่จะมาพูดในสภาเรื่องกฎหมายนะครับเรื่องงบประมาณเรื่องต่างๆนะครับผมยังคิดว่านี่คือสิ่งสำคัญสภาแต่ว่าในส่วนที่จะไปไฮปาร์คพูดอยู่ด้านข้างผมว่าเป็นสิทธิเสรีภาพมากกว่าแต่นี่ก็คือเราทำตามหน้าที่นิติบัญญัติของเราที่เราเป็นตัวแทนประชาชนเข้ามาพูดในสภาคิดว่ายังไงสภาก็คงต้องมีส่วนสิทธิเสรีภาพในการที่จะพูดนอกสภาเนี่ยเป็นสิทธิตามระบอบประชาธิปไตยมากกว่านะครับแต่ความสำคัญผมคิดว่าประชาชนวันนี้คิดเองได้แล้วครับว่าต ในสภาที่สุดนะครับการที่จะมีการออกสื่อบ่อยๆครั้งผมว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นตัวชี้บ่งว่าการที่อยู่นอกสภาเสียงที่พูดนอกสภาจะสำคัญกว่าผมว่าพลังของปัญญาชนหรือคนรุ่นใหม่หรือแม้แต่คนอยู่ต่างจังหวัดนะครับเขาคิดเองได้แล้วว่านักการเมืองกลุ่มไหนที่เป็นนักการเมืองที่จะทำให้ระบบการพัฒนา การเมืองของเราดีขึ้นในอนาคตผมเชื่อในฐานะที่เราเป็นคนต่างจังหวัดด้วยเสียงจากต่างจังหวัดยังเป็นเสียงที่เงียบๆไม่ได้มาแสดงออกในเมืองอาจจะมีบางส่วนที่มีคนบอกว่าคนต่างจังหวัดมาแสดงมีการพามาจากต่างจังหวัดมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในเมืองใช่ไหมครับแต่ผมยังเชื่อมั่นนะครับว่าเสียงสำคัญจริงๆในต่างจังหวัด เขากำลังพิจารณาครับว่าการเมืองต่อไปในอนาคตจะเป็นอย่างไรเพราะเขาก็คือเสียงส่วนใหญ่ของประเทศเหมือนกัน
เร่งขอถามด้วยประเด็นเดิมด้วยคำถามที่ต่างไป ก็ต่อหน้าเพื่อไทยและประชาธิปัตย์นะคะภูมิใจไทยคิดว่ามันมันเป็น ดิฉันจะใช้คำว่ามัน มันเป็นทางต่อสู้ของพรรคการเมืองไปแล้วไหมคะที่ต้องมีเวทีไม่ว่าจะในนามชัดเจนว่าของพรรคนั้นหรือในนามแฟนคลับของพรรคนั้นฐานเสียงพรรคนั้นคือภูมิใจไทยมองว่าประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยกำลังเล่นนอกสภา กันอยู่หรือเปล่า
ผมคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทั้งสองพรรคใหญ่ๆนะครับก็คิดว่าในส่วนของความนิยมชมชอบหรือกระแสเพื่อต้องการสร้างให้ตัวเองมีกระแสติดในส่วนของการเป็นฝั่งผู้นำทางการเมืองแต่ในส่วนของเราเนี่ยฝั่งทางภูมิใจไทยเราอาจจะเป็นพรรคขนาดกลางเราไม่ได้เล่นกระแสแต่เราเล่นความจริงใจและเล่นด้วยเหตุผลนะครับว่าความถูกต้องของการทำงานการเมืองคือสิ่งไหนเราจะยืนหยัดอยู่ตรงนั้นเราไม่ได้บอกว่าเราเป็นฝ่ายค้านเราต้องค้านทุกเรื่องเราไม่ได้บอกว่าเป็นฝ่ายค้านที่ต้องไปสนับสนุนรัฐบาลทุกเรื่องเหมือนกันแต่เรามีจุดยืนว่าถ้าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ถูกทางการเมืองเรายินดีจะทำนั่นคือสิ่งที่เราต้องการทำกับภูมิใจไทยครับ
ค่ะ นี่เป็นแนวนโยบายการปรองดองได้ทั้งสองขั้วใหญ่ของภูมิใจไทยป่ะคะ
อันนี้อาจจะมองได้นะครับว่าอาจจะเป็นแนวนโยบายทางการปรองดองปรองดองของภูมิใจไทยแต่จริงๆผมว่าไม่ใช่ของภูมิใจไทยหรอกครับเป็นของประชาชนที่เลือกพวกเรา
ค่ะ
สมาชิกภูมิใจไทยเข้ามามากกว่าว่าต้องการความปรองดองในส่วนที่อยู่กับใครก็ได้ที่ทำให้ประเทศเรามีความสุขนั่นคือสิ่งที่เราต้องการของภูมิใจไทยครับ
อืมค่ะแค่รอบแรกเท่านั้นนะคะที่พูดในนามของพรรคนะคะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวหาเดี๋ยวจะหาว่าให้มาหาเสียงนะคะ ค่ะงั้นกลับมาที่คุณหมอค่ะ หมอถอดเสื้อภูมิใจไทยออกก่อน
ครับผม
จะพูดกันให้สนุกกว่า
ครับผม
ค่ะคุณหมอคะคุณหมอมองว่าการเมืองไทยตอนนี้และอย่างที่วันนี้เวทีตั้งไว้นะคะว่าอีกสิบปีถ้าเราพูดกันถึง สิบสี่ ตุลาครบ ห้าสิบ ปีนะคะเอาการเมืองไทยคุณหมอว่าหลังจากนี้ในสภาน่าจะได้รับรู้เป็นคนแรกๆนะคะเราจะเจอการเมืองแบบไหนในไทยคะ
อีกสักสิบปีข้างหน้า
ใช่
ผมคิดว่าสิบปีข้างหน้านะครับการเมืองไทยคงจะมีนักการเมืองรุ่นใหม่เยอะที่สนใจในทางการเมืองเพราะความบีบเค้นท การเมืองเมื่อสองสามปีที่แล้วเนี่ยอาจจะทำให้เยาวชนบางกลุ่มที่เขาแฝงตัวอยู่ที่เขาไม่แสดงออกทางการเมืองมาก่อนหน้าเนี่ยอยากจะแสดงออกนะครับอย่างยกอย่างตัวเองก็ได้ครับเพราะว่าวันนี้ผมถอดเสื้อพัดออกแล้วก็เป็นชีวิตส่วนตัวนะครับก่อนหน้านี้ก็ใช้ชีวิตเป็นหมอธรรมดา
ค่ะ
ที่ดูแลรักษาคนไข้แต่ทำไมวันนี้อยู่ดีๆกระโดดเข้ามาสู่เวทีการเมืองเพราะเรามีความรู้สึกว่า ถ้าเราไม่ให้โอกาสตัวเองในการที่จะแสดงออกทางความคิดเห็นทางการเมืองปล่อยให้กลุ่มเก่าๆคอยชี้นำบวกกับ สื่อคอยออกโทรทัศน์หรือ ถ้าเราไม่ให้โอกาสตัวเองในการที่จะแสดงออกทางความคิดเห็นทางการเมืองปล่อยให้กลุ่มเก่าๆคอยชี้นำบวกกับ สื่อคอยออกโทรทัศน์หรือว่าออกหนังสือพิมพ์ให้ประชาชนรู้ว่าตอนนี้ การเมืองมันมีอยู่แค่สองฝ่ายสองความรู้สึกที่เถียงกันอยู่ แต่เราในความรู้สึกของคนต่างจังหวัดบวกกับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าจริงๆทุกอย่างเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์หรือเปล่า เราอะเป็นคนที่ทำงานเป็นข้าราชการมาก่อนนะเรามีแต่เหตุผลในการที่รับผิดชอบชีวิตคนเราก็อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยกลุ่มการเมืองเก่าๆคุณละเลิกได้ไหมผลประโยชน์ของคุณลูกหลานของคุณหยุดได้ไหมเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่จริงๆที่เขาอยู่ข้างนอกที่เขายังไม่เคยเข้าสู่วงการเมืองเนี่ยกลับเข้ามาสู่วงการเมืองเอาแนวคิดใหม่ๆของคนรุ่นใหม่จริงๆที่เขาไม่เคยมีความรู้สึกทางด้านการเมืองหรือว่ามีครอบครัวที่ผูกพันกับการเมืองเนี่ยให้เขามาแสดงความคิดเห็นในเวทีการเมืองใหญ่ๆในรัฐสภาสิ การเมืองเราจะดีขึ้นไหม เพราะว่าอย่างหนึ่งต้องบอกไปว่าในต่างจังหวัดนะครับก่อนหน้านี้เมื่อย้อน สิบสี่ ตุลาอาจจะมีแค่นักศึกษาบางกลุ่มอย่างที่อาจารย์บอกไว้นะครับว่าเพียงไม่กี่พันคนที่มาแสดงความคิดเห็นแต่อยู่นี้ยังเชื่อมั่นว่าคนต่างจังหวัดเขาสนใจทางการเมืองมากขึ้นการศึกษาเขาดีขึ้น
ค่ะ
แต่เขาไม่มีโอกาสเข้ามาในเมืองนี่ครับผมถึงบอกเขาก็แสดงความรู้สึกแค่สภากาแฟเล็กๆในหมู่บ้านของเขาใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เข้ามาในเมืองมาบอก บวกกับนักการเมืองบางกลุ่มยังเป็นกลุ่มเก่าๆที่ทำงานใช่ไหมครับเขาก็จะต้องเอานโยบายของเขาที่เป็นนโยบายหลักไปบอก ที่ชุมชนแต่จริงๆเขาไม่ได้มาสะท้อนปัญหาของชุมชนในสภาจริงๆเขาก็อาจจะอยู่ภายใต้ความกดดันของผู้บริหารบางกลุ่มที่มีอิทธิพลมากกว่าแต่เนี่ยส่วนตัวกับผมนะครับต้องบอกเลยเรามาจากต่างจังหวัดเราบอกเลยว่า เราอยากจะทำงานการเมืองรุ่นใหม่จริงๆคือเหตุผลความถูกต้องนะครับนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะทำ